หมอพรทิพย์โพสต์ตัดพ้อเศร้าพร้อมเผยถึงแผลบนร่างแตงโมนิดาจุดสำคัญวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมความคืบหน้าคดีแตงโมนักแสดงสาวที่ตกเรือสปีดโบ๊ทล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเผยถึงแผลบนร่างของแตงโมที่ทำให้ตนฟันธงว่าแตงโมไม่ตกท้ายเรือแน่นอนโดยได้ระบุว่ามีคนถามมามากว่าติดใจคาใจอะไรอีกสิ่งที่เกิดขึ้นผิดไหมสารพัดคำถามที่จำเจซ้ำซากไม่สร้างสรรค์ทุกครั้งที่ต้องรับโทรศัพท์ต้องตอบคำถามหมอจะเอ่ยนำเสมอว่าจะตอบในหลักการแต่สุดท้ายก็ตัดตอนจั่วหัวมั่วบ้างแต่งเติมเสริมความดุดันเพื่อกระตุ้นการหล่อเลี้ยงข่าวกระตุ้นความเกลียดให้เพิ่มพูนหมอทำงานตามหลักธรรมคือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดคดีช่วงแรกติดตามเชิงระบบจนถูกดึงให้มาตรวจศพครั้งที่สองทำให้ได้เห็นประเด็นสำคัญคือบาดแผลที่สามารถนำไปวิเคราะห์ถึงจุดตกเรือแบบวิทยาศาสตร์ธงและอคติเป็นอุปสรรคสำคัญที่ไม่มีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์หลายคนถามว่าทำไมสนใจประเด็นจุดตกการค้นหาความจริงต้องไม่ลำเอียงอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ต้องเอาไว้ขอบนอกอะไรที่ชัดเจนก็เอาไว้ขอบในธรรมะได้จัดสรรให้หมอได้พบข้อมูลทางวิชาการคือแผลก้างปลาที่เป็นแนวสม่ำเสมอที่ด้านหลังขาแสดงให้เห็นว่าร่างน่าจะถูกกระแสน้ำพัดไปสู่ใบเรือตรงๆคนที่ทำงานกับเรือทุกคนที่มีโอกาสได้พบวิศวกรที่ได้คุยสนับสนุนความคิดและบอกจุดตกตรงกันหมดจุดตกที่วิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์จะน่าเชื่อถือกว่าคำพูดคนเมื่อไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงก็คงทำได้ในเชิงระบบเท่านั้นหมอยังมั่นคงในหลักการที่จะเดินหน้าสร้างระบบนิติวิทยาศาสตร์ที่อำนวยความยุติธรรมได้จริงเมื่อแสงส่องมาที่ตัวเรานานกว่า สามสิบ ปีจึงไม่จำเป็นต้องวิ่งหาแสงแต่จะพยายามส่องแสงไปยังจุดดำมืดเพื่อให้เห็นปัญหาที่ซ่อนไว้ถ้าลิขิตกรรมให้เกิดความเปลี่ยนแปลงคนตัวเล็กก็สามารถเปลี่ยนโลกได้หวังว่าคนไทยจะได้มีระบบนิติวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ